ก็ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่ที่แต่งงานแล้ว สิ่งที่อยากจะแนะนำเป็นสิ่งที่จำง่ายๆ ปฏิบัติง่าย ๆ แต่ใจเราต้องแข็งพอ
ได้ครับพี่
ไม่ว่าจะผิดจะถูก จะทะเลาะอะไรกันก็ตาม ถ้าอยากให้มันจบ
ครับ
เขาถูกเสมอ ทะเลาะกันบ้างก็ไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องธรรมดาของคู่รัก
โอ้ บ่อยเลยครับพี่ทะเลาะบ่อยอยู่ครับ
เวลาง้อกันเนี่ยแหละ มันเป็น
ไม่ค่อยง้อกันนะส่วนใหญ่จะเป็นผมง้อเขา
จริงเหรอ แล้วที่คุณอุ้มยกเขาไปนั่นคืออะไร
อะไรนะฮะ เป็นการ โอ้ส่งไวด้วยอ่ะ
ปกติเราสองคนเรียกกันว่าอะไรครับคบกันมา8 ปีแล้วเนี่ยเราเรียกกันว่าอะไร
ไม่ใช่ เพิ่งเจอกันนะก็เลยเก็บซอง้ได้ก็เลยต้อง
เก็บซองขึ้นมาได
แล้ว 8 ปีนี่คือข้อมูลจากไหนวะ
แต่ง ใช่
8 ปีมันเป็น fake news พี่ตู่
อ๋อ fake news นะครับอย่าไปเชื่อทุกอย่างที่
fake news
ได้ครับ
เขามาทำท่าเหมือนจะจูบกัน AI ทั้งนั้น
โอ้ย AI ครับ
AI
AI ครับ
คุณ